สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสิบแปด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ ไปได้พระสมเด็จนะครับมาหนึ่งองค์นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์บางขุนพรหมนะพี่นะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะพี่ๆต้องบอกว่าพระองค์นี้นะครับมีเนื้อหาที่จัดจ้านมากเลยนะครับแล้วก็มี คราบกรุนะครับคราบกรุให้เห็นเลยนะครับพี่ๆนะ องค์นี้นะครับมีพิเศษแน่นอนนะครับมีพิเศษแน่นอนนะครับพี่ๆนะอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับอ่าถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับอ่าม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 าชมกันเลยนะครับอันนี้ผมแกะห่วงไว้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะรอก็เอาเปิดให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูเลยนะครับ อ่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่เขามาในกรอบแบบนี้เลยพี่นะกรอบสแตนเลสนะครับเขาเรียกแบบนี้เขาเรียกกรอบพุกนะครับกรอบพุกนะครับมาในกรอบพุกสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหม อ่า เห็นไหมครับนี่องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับเป็น พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆนะดูคราบขี้กรุดิพี่นะบางคนเขาก็เรียกว่าคราบดินขี้เป็ดนะครับเห็นไหม อ่า ใครพลาดน่าเสียดายผมบอกราคาก่อนเลยนะครับพี่นะองค์นี้นะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเอา เก้าพันเก้าร้อย บาทเลขสวยๆเลยพี่อ่ะ ความสวยนะดูความสวยทะลุกรอบเลยเห็นไหมโอ้โห ใครได้ไปเป็นเจ้าของนะพี่นะบอกเลยว่า สุดยอดองค์นี้นะสุดยอดจริงๆนะครับนี่เป็นพระที่แบบบางขุนพรหมแต่มีเศษไม้นะพี่นะบางขุนพรหมแต่มีพวกเศษไม้เยอะเลยพี่นะเขาเรียกเศษไม้กุ๊กไก่อะไรสักอย่างนะพี่บางท่านหาครูบาอาจารย์บางท่านเขาเรียกกันนะพี่ๆนะ เห็นไหมครับอ่าบอกเลยว่าสวยทะลุกรอบนะครับองค์นี้นะสวยทะลุกรอบจริงๆเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับกรุเก่าอ่าต้องบอกอย่างนี้เลยนะพี่นะกรุเก่าองค์นี้ผมบอกราคาก่อนเลยว่าผมเอา เก้าพันเก้าร้อย บาทพี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่บอกเลยนะว่าองค์นี้สวยทะลุกรอบจริงๆนะครับพี่ๆจ๋าเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมนี่คือคราบขี้กรุนะเนี่ยแน่นตึ๊บเลยนะเห็นไหม อ่านะครับนี่แน่นตึ๊บเลยนะครับเห็นไหม อันนี้คราบขี้กุอันนี้คราบ ฟองเต้าหู้นะพี่นะอันนี้เป็นคราบฟองเต้าหู้เห็นไหม อ่าคราบน้ำคราบฟองเต้าหู้ขึ้นเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมคราบน้ำเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นคราบน้ำแล้วเนี่ยขาวๆเมือกๆนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยถ้าโดนเหงื่อนี่มันเลยนะพี่นะถ้าโดนเหงื่อนี่มันเลยนะครับเดิมทีพระองค์นี้นะครับมีทั้งฝุ่นทั้งอะไรนะครับอ่าผมนะครับทำการใช้น้ำอุ่นปัดปัดปัดออกนะพี่นะเลยเห็นแบบคราบกรุชัดเจนนะครับเลยได้เห็นคราบกรุชัดเจนแล้วได้เห็นเนื้อนะครับเนื้อในเขาเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมเนื้อในเขาเลยองค์นี้ไม่ผ่านการใช้นะครับพระไม่ผ่านการใช้นะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับนี่เป็นพระที่มี ต้องบอกว่าเป็นพระที่มีเศษไม้นะพี่นะเนี่ยเศษไม้เต็มหมดเลยนะครับพระองค์นี้นะ เนี่ยดำๆเนี่ยพี่คือเศษไม้นะครับเศษไม้อาจจะเป็นเศษก้านธูปหรือเศษไม้กุ๊กไก่นะครับบางที่บางท่านครูบาอาจารย์บางท่านเขาเรียกนะพี่นะดูเส้นตรงนี้พี่ๆสังเกตไหม ตรงนี้มีเส้นขอบด้วยนะ มีเส้นขอบสันเป็นนูนเลยนะพี่นะเนี่ยขึ้นมาข้างบนนี่เลยนะครับแต่ข้างบนนี้เขาตัดชิดไปหน่อยแล้วก็ไม่เห็นนะพี่นะแล้วพระก็มี กลอนๆตามขอบบ้างนะพี่นะแต่พระต้องบอกว่าองค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเจ้าของเขาเก็บไว้ในกรอบแบบนี้เลยพี่ๆเดี๋ยวผมดีดให้ดู ค่อยๆดีดออกนะพี่นะค่อยๆดีดออกนะ มามาแล้วนะครับพี่ๆนะองค์นี้ผมเอา เก้าพันเก้าร้อย บาทพี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับบอกเลยว่าใครได้เป็นเจ้าของนะ โห โคตรสุดนะพี่องค์นี้นะผมบอกเลยนะครับพี่ๆดูเห็นไหม ดูคราบฟองเต้าหู้เลยพี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าคราบน้ำคราบฟองเต้าหู้นะครับเขาขึ้นนะเห็นไหม อ่าแล้วเนื้อนะครับนี่เนื้อบางขุนพรหมนะพี่นะองค์นี้เนื้อจัดมากนะพี่นะเนื้อจัดจริงๆนะครับเห็นไหม พี่ส่องดูดีหนึกนุ่มไหม หนึกนุ่มเลยนะครับพี่นะเห็นไหม หนึกนุ่มเลยเห็นไหมครับนี่เนื้อเป็นหนึกนุ่มเลยนะครับพี่พี่ อ่านะครับเห็นไหมพวกนี้เศษไม้นะพี่นะเด็ดดำๆเนี่ยเป็นพวกเศษไม้นะครับเนี่ย ผม โอ้โหองค์นี้บอกแล้วว่าพิเศษจริงๆพี่เป็นองค์ที่พิเศษจริงๆนะบางขุนพรหมมีเห็นเศษไม้ด้วยพี่เห็นพวกเศษไม้ด้วยนะเห็นไหมอ่าอันนี้เศษไม้นะครับนี่เศษไม้อันนี้นะ ผมคาดการณ์ว่าจะเป็นลักนะครับเนี่ยลักดำนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับพี่ๆเห็นไหมเส้นขอบนะครับที่เขายกขึ้นเห็นไหมข้างๆเนี่ย เห็นไหมเส้นขอบเนี่ยจริงๆเขาจะมีเส้นขอบขึ้นข้างบนเลยนะพี่นะขึ้นข้างบนด้านข้างนะเนื่องจากว่าอันนี้น่าจะตัดชิดหรืออาจจะ ล่อนออกไปนะครับเห็นไหมล่อนออกไปเห็นไหม อ่า พี่ๆดูนะครับพี่ๆดูคราบกรุเห็นไหม ดูคราบขี้กรุพี่ๆจ๋า โอ้โหพระแบบนี้นะพี่นะเนี่ยเห็นไหมคราบขี้กรุนะครับเนี่ย บางท่านบางคนเขาเรียกว่าดิน อ่า ขี้เป็ดนะครับคราบดินขี้เป็ดนะบางท่านบางคนอาจจะเรียกอย่างนั้นนะพี่นะ นี่ครับเห็นไหมคราบน้ำนะครับนี่คราบน้ำเป็นเมือกเมือกไตๆขาวๆนะพี่ถ้าโดนเหงื่อหนักๆก็จะก็จะเป็น อ่าเงาเลยนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยคราบกรุเห็นไหมครับ โอ้โหองค์นี้พี่จ๋า วงแขนนะพี่นะวงแขนนะครับนี่เห็นไหมวงแขน ชัดเจนนะลึกนะเห็นไหม นี่วงแขนอ้อมขึ้นมานี้นะครับ ไม้องค์นี้นะครับอันนี้โดนคราบกรุคุมนะพี่นะโดนขี้กรุคุมนะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหพี่อะไรจะไปธรรมชาติขนาดนี้พี่จ๋า อ่า อ่าเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมดูนะครับดูเนื้อหาเห็นไหมนี่บางขุนพรหมนะพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่เขาจะมีสองเส้นนี้เห็นไหม สองเส้นเป็นสันเลยนะครับพี่นะเป็นสันเป็นร่องเลยนะ อ่าเห็นได้ชัดเจนนะครับเป็นสันเห็นไหม องค์นี้เนี่ยบอกเลยว่าพี่ใครได้เอาไปเป็นเจ้าของนะพี่นะใครได้ครอบครองใครได้เป็นเจ้าของนะพี่โคตรคุ้มโคตรสุดจริงๆองค์นี้นะต้องบอกเลยนะครับเห็นไหมอ่ารีบเลยพี่รีบเลยนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วชื่นชอบรีบทักมาเลยพี่อ่าผมเอา เก้าพันเก้าร้อย บาทพี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะ คราบกรุเก่าๆแบบนี้นะพี่นะอ่าดูด้านหลังนะครับพี่ๆดูด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเห็นไหม ด้านหลังเนี่ยเรียบๆนะครับนี่มีคราบขี้กรุเห็นไหมครับนี่อ่านี่ชัดเจนเลยพี่จ๋าเห็นไหม เนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ยคราบขี้กรุชัดเจนนะครับเนี่ย เห็นไหม คราบกรุชัดเจนนะครับพี่เห็นไหมครับนี่ แล้วดูเนื้อเขาดิครับพี่ดูเนื้อหาดิครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับพี่พี่เนื้อหาเขานะครับโอ้โหพี่ บอกเลยนะพี่นะ ใครเห็นแล้วชื่นชอบรีบทักมาเลยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มวลสารนะครับดูมวลสารโอ้โหพี่ องค์นี้บอกเลยสุดจริงนะพี่นะสุดจริง นะครับเนี่ยดูตรงที่เขากระเทาะเห็นไหม เห็นไหมตรงที่เขากระเทาะเห็นไหมมวลสารเห็นไหม เห็นไหมเนื้อหาเขาเป็นอย่างนี้พี่นะบางขุนพรหมเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือกระเทาะธรรมชาตินะพี่นะ กระเทาะธรรมชาติเห็นไหมด้านข้างตัดเรียบร้อยไหมครับ อ่าตัดเรียบร้อยนะครับตัดเรียบร้อยนะครับพี่ๆนะอ่าองค์นี้นะครับพี่ๆผมเอา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่ารีบทักมาเลยพี่ รีบทักมาเลยนะครับรีบทักมาเลยนะครับถ้าชอบนะครับพี่อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ